สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับผมพาทุกคนมาอยู่ในโซน ด้านหน้ากันบ้างนะครับ ในโซนนี้นะครับ เดิมทีก็เป็นแปลงปลูกทุเรียนนะครับ แต่ทุเรียนของเรานะครับ ไปไม่รอดนะครับ เริ่มทยอย ตายลงไปทีละต้นนะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยน แนวคิดใหม่นะครับ ก็คือจะ ไม่ไปมุ่งมั่นกับทุเรียนนะครับ เราจะ นำพืชตัวอื่นนะครับ หรือผลไม้ตัวอื่นมาลงแทนในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปมุ่งมั่นกับทุเรียนเยอะนะครับ ต้นทุน หรือการลงทุนก็จะเยอะนะครับ เราจะไม่ไป จมอยู่แค่ตรงนั้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับนำกล้วยนะครับ แล้วก็ชมพู่ทับทิมจันทร์ ฝรั่งหงเป่าสือ และก็น้อยหน่า แล้วก็หมากนะครับ มาลงในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับที่มาลงในตรงนี้นะครับ ก็คือไม่ได้ลงทุนนะครับ ผม เอาจากที่มีอยู่ในสวนของผมนะครับ ขยับขยายออกมา ไม่ว่าจะเป็น ชมพู่นะครับทับทิมจันทร์ผมมีอยู่1ต้นนะครับ ตอนนี้ขยายได้ ประมาณ 20-30 ต้นนะครับ แล้วก็เป็นฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ผมก็ตอนเองนะครับ แล้วก็กล้วย ผมก็ขุดมาปลูก เองนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีผลผลิต ออกนะครับ ในโซนตรงนี้ นี่นะครับ ก็ ไม่อยากจะไป ลงทุนกับทุเรียนเยอะนะครับ อยากหาพืชตัวอื่นที่ดูแลง่าย และก็ ไม่ลงทุนหรือลงทุนให้น้อยที่สุดนะครับ มาปลูกในบริเวณตรงนี้ เพราะว่าไม่อยากจะ เอาทุนนะครับ ไปจม กับทุเรียนนะครับ ตอนแรกนะครับก็คิดว่าจะรื้อ โคกออกนะครับ โดยใช้รถไถหรือรถแมคโครนะครับ แต่คิดไปคิดมานะครับ ค่าใช้จ่าย ก็จะเยอะนะครับ ก็เลย ตัดสินใจไม่รื้อนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ก็สวยงามดีนะครับ ก็โอเคอยู่ ก็เลยไม่รื้อนะครับ แต่นำพืชนำผลไม้ อย่างอื่นนะครับ มา ลงปลูก ในพื้นที่โซนนี้นะครับ แล้วก็ ให้ลดต้นทุน มากที่สุดนะครับ โซนนี้นะครับที่ผมเอามาปลูกนะครับ ก็คือแทบไม่ได้ลงทุนเลยนะครับ ก็ เอาของที่มีอยู่ในสวน มาลงบริเวณเนื้อที่1ไร่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ไม่อยากปล่อยให้ว่างเปล่านะครับ เพราะว่าเสียดายพื้นที่ เพราะว่าถ้าเราไม่ปลูกทุเรียนแล้ว เราก็ต้องปล่อยพื้นที่ทิ้งใช่ไหมครับ แต่ผมไม่อยากให้เป็นพื้นที่ที่รกร้าง ผมก็บริหารจัดการโดยการนำผลไม้ตัวอื่นนะครับ มาลงแทน แล้วก็ตัดหญ้า ตอนนี้ก็เริ่มทยอยตัดหญ้า ได้หลายๆร่องแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ นี่นะครับ พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศในโซนด้านหน้ากันบ้างนะครับ ปรับเปลี่ยนจาก ปลูกทุเรียน ก็มาเป็นผลไม้อย่างอื่นบ้างนะครับที่ เราคิดว่าการลงทุนก็จะน้อยลงและก็การดูแลเพราะว่า เราปลูก หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านหลังนะครับที่เป็น ผัก3ไร่นะครับแล้วก็มีฝรั่ง ในโซนฝั่งนู้นนะครับแล้วก็มีโซนตรงนี้อีกนะครับทีนี้ เหมือนทุเรียนนะครับเราก็ต้องดูแล เราก็ต้อง ใส่ใจกับตรงนั้นนะครับ ก็เลยบางครั้งไม่มีเวลาที่จะ ไปดูแลมากมายนะครับ ก็เลยไม่รอดนะครับไม่เป็นไรครับเราก็หาพืชตัวอื่นนะครับมาเสริม เอามาลงแทนนะครับก็ อนาคตก็คิดว่ามีรายได้ เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชมพู่ ทับทิมจันทร์ไม่ว่าจะเป็นกล้วยมีฝรั่งและก็น้อยหน่าต่อไปก็ สร้างรายได้ ให้เราหมดนะครับไม่จำเป็นต้อง เป็นทุเรียนนะครับเพราะว่า จริงๆชอบไหมนะครับชอบแต่เราคง ไม่มีความสามารถพอในการ ปลูกทุเรียนแต่ ก็เลย ไม่เป็นไรครับ ก็ตัดใจจากตรงนั้นไปเอาตรงนี้ใหม่เพราะว่าบวกลบคูณหารแล้วดู ท่าทางแล้วถ้า ทุเรียนตายนะครับแล้วก็ เราก็ไปซื้อมาเปลี่ยนทุเรียนตายเราไปซื้อมาเปลี่ยนเราก็ต้องดูแลการใส่ปุ๋ยการฉีดยาการ รดน้ำ ต้นทุนนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีผลผลิตเมื่อไหร่แล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาจะเติบโตได้ดีหรือเปล่านะครับก็เลยเอาที่มั่นใจนะครับก็คือฝรั่ง แล้วก็ชมพู่แล้วก็กล้วย เอาที่มั่นใจนะครับมาลงปลูกในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เลย สบายใจตอนนั้นนะครับปลูกทุเรียนเครียดมากนะครับไม่ว่าจะเป็นยารักษาไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยตอนนั้นคิดเยอะครับ ไม่อยากให้ตาย แต่ตอนนี้พอมาทำแบบนี้นะครับ สบายใจมากนะครับก็เลย ไม่ได้คิดอะไรมากมายเขาก็เติบโตของเขาได้ดีนี่นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับจำนวน1ไร่ ในโซน หน้าบ้านของเรานะครับ นี่นะครับ กล้วยก็เริ่ม มีออกเยอะนะครับ ก็ได้รายได้จากตรงนี้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวมีชมพู่มีอะไรอนาคตก็จะมีรายได้ จากตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับนี่นะครับก็พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาดู ในโซน ด้านหน้ากันบ้างนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ